พี่ก็ได้มีการ เมื่อก่อนพี่ก็ เพื่อนได้ไปวัด ครั้งแรกเลยที่พี่ ก่อนนะก่อนนะก่อนนั้นที่พี่จะไปจะไป ให้หลวงพ่อคุณทำมาเนี่ย
ครับ
พี่จะไปพี่จะไป วัดหลวงพ่อโสธรแล้ว
อ่า
ซึ่งซึ่งวันที่พี่วันที่พี่ชิงชิงแชมป์โลกเนี่ยพี่ชิงที่ณวัดหลวงพ่อโสธร
โอ้
แล้วพี่ก็ อะไรไปเสี่ยงซิมซีเสี่ยงทาย
ครับ
พี่ก็ได้หมายเลขสิบเก้า
อ๋อเลขสิบ
อืม
เพราะว่าพี่เป็นคนแชมป์โลกคนที่สิบเก้าพี่ได้เสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงทายเสี่ยงซีมันได้หมายเลขสิบเก้า
เก้า ฮะ
คือตอนนั้นก่อนก่อนชิงก่อนได้แชมป์โลกนะ
ครับ
พี่ก็กลับมาครับ พอกลับมาก็โอเคไม่มีอะไรก็ถือว่าเป็นกำลังใจ
ยังไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมครับ
ยังไม่คิดอะไรมากยังเป็นถือเป็นกำลังใจแต่วันไอ้วันไอ้วันในวันที่ พลังนั้นก็มีการเต็มเต็มการเต็มติดต่อติดต่อทุกอย่างเรียบร้อยเสร็จปุ๊บปุ๊บวันนึง แล้วถึงวันวันนั้นวันที่ชั่งน้ำหนัก ที่เวทีราชดำเนินก่อนก่อนชกเมื่อทำน้ำหนักเสร็จเรียบร้อยปุ๊บพอทำน้ำหนักเสร็จก็ผ่านพอผ่านปุ๊บพี่ก็จึงขึ้นข้าวไปน้ำน้ำน้ำท่าไปเพิ่งซึ่งเวทีลงเออ เวทีราชดำเนินเนี่ยอยู่ติดกับศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
ครับ
พี่ก็ เป็นกำลังใจ ไม่ไม่ไม่กำลังมันก็คือ ไหนๆก็มาแล้วมามาถึงปุ๊บที่ก็เข้าไปกราบไปไหว้ก็ไหว้ขอพรขอพรธรรมดาเสร็จปุ๊บก็เสี่ยงเซียมซี
ฮะ
อาจารย์บอกขอ
เป็นรอบที่สอง
รอบสองหรือรอบสามธรรมดาแล้วเสร็จปุ๊บปุ๊บเนี่ย พี่ก็เขย่า
อย่าบอกนะว่าเฮ้ย
เสร็จปุ๊บ ปึ้งเนี่ยไอ้ ติ้วลงความหน้า
ครับ
ความหน้าเสร็จปุ๊บ
หืม
พอพี่จะจับเป็นคนลุกสู้พี่
ครับ
พอพอหงายพอพอหงายพอพี่หงายขึ้นมาปุ๊บ สิบเก้าพี่พี่ยังไม่พี่ยังไม่อะไรปุ๊บนักข่าววิ่งความโดดคว้า โดดคว้าติ้วโทรรายงานเลยบอกว่าฉันฉันต้องจะ
โอ้โห ฮะ
ได้ติ้ววันที่สิบเก้า ข่าวไปข่าวดังตอน ก่อนวันชกก่อนก่อนวันที่
ครับ
ก่อนก่อนที่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ที่
ฮะ
จะขึ้นชก
ใช่ก่อนขึ้นชกก็
คือต้องบอกเลยนะน้องซันว่าการที่เราเสี่ยงเซียมซีสองครั้ง
และเป็น
และได้เลขเดิมนะ
เดิมเหมือนกันนะยากมาก
โอ้โห
ไม่ใช่สองนะพี่เสียสาม
สาม
สามครั้ง
โอ้โห
เพราะเพราะเพราะตอนก่อนนั้นก่อนนั้นพี่เคยไปเสี่ยงก่อนแล้วไงแต่ว่าแต่แต่ไม่บอกใครไม่มีใครบอกใคร
ครับ ฮะ
อืม
วันที่ครั้งแรกก็ที่วัดหลวงพ่อวัดหลวงพ่อโสธร
ครับ
วันนี้ยิ่งกว่าปาฏิหาริย์อีกนะ
มันเป็นโสธรแล้วก็
อืม
มาที่หน้าศาลหลักเมืองแล้วมาที่เอ่อศาลหลักเมืองครั้งนะ
อือหือฮะ
สองสองครั้ง พอหลังนั้นปุ๊บพอพอพอพี่ได้แชมป์พอพี่ได้แชมป์มาปุ๊บพี่ก็ ทำการเอ่อ ทำการวิ่งแก้บนจากจาก
ครับ
จากจาก วัดหลวงพ่อโสธรกลับมาที่ค่าย
แล้วเหมือนกันว่าพี่แสนได้แชมป์ก็เป็น
คนที่สิบ
แชมป์
เป็นคนที่สิบ
เก้า
คนสิบเก้าด้วยสิบเก้าแล้วก็ได้เสียงสี่สิบสี่สิบสี่ก็สิบเก้าได้แชมป์คนที่สิบเก้าด้วย
เก้าด้วยโอ้โห ครับ โอ้โห
มันก็ มันก็มันก็เหลือเชื่อไหม
ใช่ฮะ
คือตอนนั้นพี่แสนผมถามหน่อยดิพี่ลึกๆแล้วพี่เชื่อเลยไหมพี่ กับสิ่งต่างๆที่มันค่อยๆชักจูงมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับ
พี่ คือมันพูดไปมันก็ เฮ้ย แต่พี่แต่พี่แต่พี่มันมันใจอย่างเดียว
ครับ
นึกอยู่นึกอยู่อย่างเดียวว่า ทุกอย่างมันต้องทำ
อ่า
อืม
ถ้าเราไม่ลงมือทำ
อ่า
ของที่เราหวังก็ไม่มีทางไม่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 ทางเป็นไปได้
ครับ อ่า
ถ้าพี่ไม่ซ้อมมวยไม่ซ้อมหนัก
ครับ
ไม่ไม่ซ้อมหนักไม่ซ้อมหนักไม่ไม่ขยันไม่ทุกอย่าง
อ่า
ก็ไม่ได้แชมป์โลก
ไม่ได้แชมป์โลก
อ่า
อืม
ใครจะใครจะทำนายทำนายพี่ว่าเป็นแชมป์โลกคนที่ว่าเท่าไหร่กี่ร้อยคนก็ถ้าถ้าพี่ไม่ซ้อม
อยู่ที่ตัวเรานะ ครับ
พี่จะได้เป็นไหม
อ่าท้ายสุดตัวเราเนี่ยแหละที่เป็นคนกำหนดนะครับ
ถูกต้อง
ก็เหมือนว่านี่คือขวัญกำลังใจ
อืม
ถูกต้อง
ที่เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากๆกับการที่เสี่ยงเซียมซีถึงสามครั้งแล้วได้เลขสิบเก้าแล้ว
ใช่ อ่า
การเล่นเยอะเล่นเยอะใช่
ก็เป็นแชมป์โลกคนที่สิบเก้า
อ่า โหนี่ถือว่าพี่แสนนี่เป็นคนที่ จิตใจมุ่งมั่นมุมานะมากนะพี่ฮะ
มันก็ มันครั้งเดียวในชีวิตเนาะ
บางคนนี่พอถูกทายปุ๊บไม่เอาแล้วนะไม่ซ้อมไม่ฝึกแล้ว
มัน ก็ถึงจะบอกว่าเหตุเหตุดีเหตุดีผลต้องดี
ครับ
ฮะ
ถ้าเหตุไม่ดีผลจะไม่ดีได้ไง
อ่า
โอ้โหคม
คม
เหตุดีผลต้องดี
เฉียบมาก
ใช่ปะ
เหตุไม่ดี
ผลจะดีได้ไง
ผลจะดีได้ยังไง คม